5 ของใหม่ใน patch 6.2 ของเกม League of Legends Wild Rift มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เริ่มต้นในตัวของฮีโร่ใหม่นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เริ่มต้นจากตัว Aurora นะครับผมสุดยอด mid lane ที่สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องและโดดไปโดดมาได้ แล้วก็ตัวของบาทนะครับผม support ที่สามารถเพิ่มเลือดทำ CC และอยู่ศัตรูด้วยตัวทองได้ครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับนั่นคือตัวของเวลคอร์ดครับผมทำ damage ได้ดีมากๆเลยทีเดียวเป็น mid lane ก็ได้เป็น support ก็ดีครับ และมีการ rework ใหม่ 2 ตัวนะครับนั่นก็คือตัวของกาลิโอครับ skill ที่2ดุขึ้น แล้วก็ตัวของสเวน ulti โหดมากๆเลย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง carry เยอะเลยนะ2นะครับเป็นเรื่องของไอเทมครับไอเทมมีทั้งไอเทมเก่าที่มีการ buff ใหม่มาให้เก่งมากยิ่งขึ้น แบ่งตามสายชัดเจน อยากดูดเลือดเป็นตัวของ Bloodthirst ที่ผสมกับตัวของ Shieldbow นะ หรือว่าจะเป็นสายคลิกอย่าง Infinity Edge หรือทำ damage ไปด้วยแล้วได้ mana อย่างตัวของ e s s River ก็มาครับ แล้วก็ไอเทมใหม่นะครับอย่างตัวของ Soul Transfer นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตีแล้วติดคริเนี่ยเราจะแยกร่างและตัวคลิกจะมาช่วยโจมตีด้วยโคตรจะจัดข้อ 3 นะครับผมตัวเกมมีการเปลี่ยนแปลง mechanic ใหม่เลยครับผมนั่นก็คือตัวเกมจะมีการปรับเวลาให้ตัวของมังกรแล้วก็บารอนเกิดไวขึ้นทำให้เกมเนี่ยไวมากยิ่งขึ้น ช่วง lane phase จะสั้นลงนะครับดังนั้นเตรียมตัวบวกนัว fight ใน 6.2 นี้ได้เลยครับข้อ 4 นะครับนั่นก็คือตัวของรองเท้าใหม่ทั้งหมดเลยครับนั่นก็คือตัวของ Enchantment ตรงนี้นะครับมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลย ของเก่ามีการปรับให้น่าใช้งานขึ้นของใหม่มีเพิ่มเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Galeforce ADC ออกไว้พุ่งได้ หรือจะเป็นกอริงเกอร์นะครับผมใครที่เป็นสาย tank ทำ damage fighter สามารถกดและดูดเลือดศัตรูในวงได้โหจะจัด แล้วก็สุดท้ายนะครับผมข้อ 5 นั่นคือเรื่องของ skin ครับ skin นะครับจะมีระดับใหม่เพิ่มเข้ามาใหญ่สุดนั่นคือตัวของ skin Exquisite นั่นเองครับผมแต่ว่า skin อื่นยังมีให้ซื้อเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะและนี่ครับผมก็คือข้อมูลที่จะเข้ามาใน patch 6.2 ในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่น League of Legends Wild Rift กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเติมที่